เรื่อง เมื่อฉันเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนจะเป็นไงแล้วไปรับชมกันเลยเย้ปิ้วโอ้ยฉันเป็นนักศึกษาฝึกสอนแล้วฉันน่ะก็ต้องกลับมาที่บ้านพักครูเพราะฉันน่ะโอ้ยกางเกงในโพเพราะฉันเพิ่งกลับมาจาก ฉันน่ะมาสอนที่ ชลบุรีฉันย้ายมาจาก จังหวัดอะไรดี ฉันเพิ่งย้ายมาจากบุรีรัมย์ แล้วถ้าฉันหาที่สอนใหม่ได้ ฉันก็จะไปสอนที่นั่นแต่ที่รู้จะต้องมาทำงานที่นี่ก่อนว่าจะได้จะได้ไปส่งอาจารย์ เหนื่อยนะที่นักเรียนก็ ห้องนี้ฉันยังไม่ได้จัดเลยแต่ห้องนู้นจัดแล้ว เมื่อเช้าฉันกินของไว้นะ ดูสิหน้าต่างสวยงามพระเริ่ม โอ้ย ฉันต้อง ไปหาอะไรกินก่อน กับฉัน โอ้ยฉันอืมฉันอะเข้าห้องน้ำก่อน ปูดโอ้เสร็จแล้วล้างเออเสร็จแล้วล้างมือก่อน โจโกโจกะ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  จูดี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  อืมโอ้ย อะไรกินก่อน แถวนี้มีร้านค้าไหมเนี่ย โอ้ไฟเสียอีกเขาต้องให้เราขึ้นไปซ่อมแน่นอน ชอบใช้ดีนักขึ้นไปเองเลยไม่ต้องบอก ต้องซ่อม นี่เขามีแจ็คให้ตัวช่วย เราจะได้บินไปไหนก็ได้ อืมอารมณ์ส้มอุ๊ยเจ๊ไก่ เจ๊ไก่วันนี้มีอะไรกินบ้าง ไก่ของแท้ไม่ว่ากันนะเฮ้ยเราไปกินหมูกระทะปูปลาปะปูดีกว่าเราจะได้แบบ ไอ้ต้องทำข้าวกินเองกลับมาจากโรงเรียนเนื่องจากไปสอนนักเรียนมา ก็อืมนักเรียนก็อ้าวดีจังเลย อ้าว เจ๊ก็ใช่ ขอเอาอะไรดี ฟาร์ม ฟาร์มนมเหรอ ฟาร์มมิล โซครีม เอาอะไรดีอันนี้แล้วกัน ผักผลไม้ อร่อยมากค่ะทุกคน เสร็จแล้ว เราต้องไปเปลี่ยนชุดก่อนอีเราต้องไปอาบน้ำก่อน เหนื่อยเยอะกับซ่อน เมื่อไหร่จะไปถึงบ้านเนี่ย เฮ้ย เสร็จแล้วเดี๋ยวไปปั่นจักรยานหน่อย เดี๋ยวค่อยเอ้ยฉันต้องเตรียมการสอนก่อน เตรียมการสอนให้มันเตรียมดีกว่าปั่นจักรยานออกกำลังกายก่อน ปั่นไม่ได้ ฉันหาอะไรลบก่อนได้มาแล้ว ต้องปั่นจักรยานออกกำลังกาย เดี๋ยวฉันไปสวดศาสนาทารณะแล้วก็เล่นสักแป๊บหนึ่ง แล้วก็กลับมาเตรียมการเรียนการสอนแล้วก็ไปอาบน้ำดีกว่า แล้วก็เตรียมต่อ ฉันสอนอยู่ป สามนะ ไปกันต่อ ตอนนี้เป็นเวลา กี่โมงเนี่ย ห้าโมงสี่สิบสองกำลังปั่นจักรยาน ไปกันต่อ มีโรงแรม hotel ด้วย Hotel เชอรี่ เราไปแย่งเด็กอนุบาลเขาเล่นได้ไหมอะ ได้แหละ เพราะเรายังเด็กอยู่ เรายังไม่แก่ ด้วยอยู่กับฉัน มาเล่นกันทุกคน บึดจำบึดจำบึดจำบึดบึดจำบึดจำบึดจำบึดบึดจำบึดจำบึดจำบึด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 โอ้ถึงแล้วบรู ว้าวไม่โดนเอาไม่เอาไม่ อ่าไปไหม ถ้าโดนถือว่าผ่านเอาใหม่ บึดจับบึดจับบึดจับบึดบึดจับบึดจับบึดโอ้ตาย บึด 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 บึดจับบึดจับบึดจับบึดบึดจับบึดจับบึดจับบึดบึดจับบึดจับบึดจับบึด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 จับบึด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 จับบึดเอ้าถึงแล้วไป โอ้ยังไม่โดนนะ จ้าจืออ้าว ผ่านและ รู้สึกภาคภูมิใจในตัวเอง เล่นอันนี้ดีกว่า วิว เสร็จละ เดี๋ยวไปถ่าย ไปถ่าย ไปถ่ายรูปดีกว่า
มันเหมือนมีสิวอะ
อ่านั่นนะ ไปกันต่อ อืมใกล้จะถึงสวนสาธารณะแล้วฉันจะได้ถ่ายรูป ปั่นจักรยาน ปั่นจักรยาน ปั่นเพื่อแม่ ปั่นเพื่อพ่อ กระเด็นเลย ฉันมีสิวนี่นานี่ ฉันลืมแปะสิวด้วย ฉันกลับบ้านด้วยแปะสิวดีกว่าจะได้อาบน้ำด้วย ห้าโมงสี่สิบห้ากำลังจะกลับบ้านไปกันต่อ ห้าโมงสี่สิบห้าเช่นเดิมกำลังปั่นขึ้นเขาไปกันต่อ โอ้ยฉันไปกันต่อแล้วหนึ่ง เอ้ย บู ขอสั้นเรื่อง อะไรก็ไม่รู้ อะไรเนี่ยฉันเป็นบ้าเหรอ เออเออฉันเรอเมื่อกี้ฉัน ฉันเพิ่งกินน้ำมาอิ่มมากฉันเลยเลยอู้มัน Amazing Thailand มากอะอื้อ ลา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  ลาลาลา ลาลา ลา ลา ลาลา ลาลา ลาลาลา สามไอ้ห้าโมงสี่สิบหกกำลังเดินขึ้นบ้านไปกันต่อ เอ้ยเข้าห้องมาแล้วเตรียมการเรียนกับสอบก่อนอืม น้อย <coughs> ไหนดูสิ แปะแปะสิวก่อนอ๋อ ตึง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 อืม ไหนดูสิฉันเป็นคนสอนวิชาอังกฤษด้วยสิ อืม ให้นักเรียนเขียน A ถึง Z แล้วกันพรุ่งนี้ โอเค เสร็จแล้ว อาบน้ำไปอาบน้ำก่อน นี่ก็หนึ่งทุ่มแล้วขึ้นห้องดีกว่า ง่วงมากเลย ได้เวลานอน ไปพักก่อน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะอะระหะโตโตสัมมาสัมพุทธัสสะกราบกราบกราบโอเคนอนได้ อืม วันนี้อากาศเย็นจังเลย เตียงเหมือนบ้านฉันเลยอ่ะ Amazing Thailand เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าสนุกฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Money Yada ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บว่ะบ๊ายบาย ลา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  ก็ก็ก็